ครับ ครัวเถอะไทยแลนด์อีกแล้วครับ พบกันอีกแล้ว เช่นเคย วันนี้มานำเสนอเมนูของหวานครับ แตงไทย แตงไทยนี้พี่เก็บจากสวนเลย
เพราะความสำเร็จไม่มีสูตรตายตัว และไม่ได้มีหนทางเดียวให้คุณเลือกเดิน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวเถอะไทยแลนด์
ปลูกเองในสวนนะครับ ไม่ได้ไปซื้อไม่มีสารเคมีตกค้างเป็นอย่างที่แน่นอนครับ นี่ครับ แตงไทยกะทิสดนะครับ น้ำกะทิข้นๆนะครับ เป็นกะทิสด ไม่ต้องค้างไฟนะครับกะทิสดใช้น้ำกะทินะครับ เกลือ น้ำตาลนะครับ น้ำตาลทรายนั่นเองคนนะครับ ให้เข้ากัน นี่นะครับ ทีเด็ดครับ กินง่ายอยู่ง่ายครับบายครัวเถอะไทยแลนด์ คนให้เข้ากันนะครับ อย่าให้น้ำตาลนอนก้น เดี๋ยวพี่ไปหาถ้วยก่อนครับ นี่ครับ ใส่แตงไทยไว้ ตามที่เราชอบนะครับ ใส่น้ำกะทิไปครับ ข้นๆนัวๆ แตงไทยกะทิสดครับวันนี้ ข้นๆนัวๆครัวเถอะไทยแลนด์ครับ นี่นะครับ ดูกัน สุดยอดมากคุณผู้ชม พี่บอกว่าเมนูนี้แบบเป็นเมนูของหวานที่ ทำง่าย นะครับ แล้วก็อร่อยจริง แตงไทยก็ อร่อยครับ เข้ากับกะทิมาก มีรสชาติของเกลือแทรกมานิดๆซึ่งทำให้ดีมาก มีครบรสครับ หวานมันเค็ม ขนมหวานที่ดีมันต้องอย่างนี้ครับ อร่อยมากครับ ทีเด็ดครับวันนี้ สุดยอด อร่อยมากครับ <coughs> มาเติมอีกหน่อยครับ รสชาติดี สัก3ชิ้นครับ ราดกะทิเข้าไป ป๊าบ อร่อยครับ สุดยอด อันนี้ พี่ให้2ผ่านไปเลยครับ อย่าลืมครับคุณผู้ชม กินง่ายๆอยู่ง่ายๆแบบเราครับ ครัวเถอะ ไทยแลนด์ ได้รสชาติอาหารที่มีประโยชน์ นะครับ ไม่มีสารตกค้าง และท้ายคลิปนี้อย่าลืมครับ ฝากไว้สำหรับบายครัวเถอะไทยแลนด์นะครับ พูดกันชัดๆนะครับ ครัวเถอะไทยแลนด์ครับ เพราะความสำเร็จไม่ได้มีแค่หนทางเดียวให้คุณเลือกเดิน ขอแค่พยายามและลงมือทำครับ สำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อนครับคุณผู้ชม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ นะครับ ถ้าคุณผู้ชมอยากให้เราไปทำสิ่งไหนหรือทำอะไรนั้น ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้คนทำคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
คลิปจบแล้วนะครับท่านผู้ชมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ได้ทางช่องครัวเถอะไทยแลนด์สวัสดี